ในปี สองพันยี่สิบสี่ โลกได้มีดวงจันทร์ขนาดเล็กมาโคจรรอบโลกของเราเป็นเวลาสองเดือน มันโคจรอยู่รอบๆ ไม่กี่รอบ แล้วก็จากไป เช่นเดียวกับแขกผู้มีมารยาททุกท่าน ก่อนจะกลับมาโคจรรอบดวงอาทิตย์อีกครั้ง อย่างไรก็ตาม นักดาราศาสตร์กล่าวว่า มีหินอีกก้อนหนึ่งที่โคจรมาติดๆกับโลก ไม่ใช่เป็นเวลาหลายสัปดาห์ แต่เป็นเวลากว่า หก ทศวรรษ มันหายากและแปลกประหลาด ซึ่งปัจจุบันถูกจัดประเภทเป็นเสมือนดวงจันทร์ แต่มันหมายความว่ายังไงกันแน่ มันเหมือนกับดาวเทียมสำรองหรือเปล่า ต่างจากดวงจันทร์ที่เย็นชาและลึกลับของเราที่ส่องสว่างยามค่ำคืนและส่งผลกระทบต่อมนุษย์หมาป่า ดวงจันทร์เสมือนไม่ได้โคจรรอบโลก มันโคจรรอบดวงอาทิตย์ แต่มันโคจรมาเกือบจะตรงกับเราอย่างสมบูรณ์แบบ เหมือนกับนักวิ่งที่วิ่งมาราธอนไปกับคุณด้วยความเร็วที่ใกล้เคียงกัน อวกาศดูเหมือนจะสงบนิ่ง แต่จริงๆแล้วค่อนข้างวุ่นวาย ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ โลก และแม้แต่ดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ต่างก็ดึงดูดกัน และดึงดูดวัตถุขนาดเล็กกว่าอย่างก้อนหินเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา ดาวเคราะห์น้อยส่วนใหญ่ไม่สามารถรักษาสมดุลอันบอบบางนี้ไว้ได้นาน พวกมันถูกผลักเข้าสู่วงโคจรใหม่ ดึงเข้ามาใกล้โลกมากขึ้น หรือถูกเหวี่ยงออกไปสู่ห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงโชคดีที่ได้พบเห็นดาวเคราะห์น้อยมากกว่าหนึ่งหรือสองดวงในเวลาเดียวกัน ดาวเคราะห์น้อยส่วนใหญ่ไม่สามารถรักษาสมดุลนี้ได้ พวกมันอยู่ในกลุ่มที่ใหญ่กว่าที่เรียกว่า co-orbital ในความเป็นจริง นักดาราศาสตร์ได้จัดกลุ่มดาวเคราะห์น้อยเหล่านี้เป็นหลายประเภทตามการเคลื่อนที่เมื่อเทียบกับโลก แต่ต่างจากดวงจันทร์จริงๆ ที่เป็นเพื่อนร่วมทางของเรามาตั้งแต่แรกเริ่ม ผู้มาเยือนเหล่านี้ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป บ้างก็อยู่กับเราไม่กี่ทศวรรษ บ้างก็อยู่เป็นศตวรรษ ก่อนจะหายไปเพราะแรงโน้มถ่วงของวัตถุอวกาศอื่น คล้ายกับสุนัขวิ่งไปหาเพื่อนบ้านหลังจากได้กลิ่นเบคอน อีกสิ่งหนึ่งเกี่ยวกับดวงจันทร์เสมือนคือขนาดของมัน ส่วนใหญ่มีขนาดเล็กมาก ขนาดเท่าอาคารหรือเล็กกว่านั้น แล้วพวกมันยังมืดมากจนสามารถซ่อนตัวอยู่ในที่โล่งแจ้งท่ามกลางดวงดาวต่างๆได้ ถึงกระนั้นพวกมันก็มีความสำคัญ ด้วยการศึกษาดวงจันทร์เสมือนเหล่านี้ นักดาราศาสตร์เรียนรู้ว่าวัตถุขนาดเล็กใกล้โลกเคลื่อนที่อย่างไร และสามารถติดอยู่ในแรงโน้มถ่วงของโลกได้นานแค่ไหน ดวงจันทร์เสมือนอยู่ใกล้กว่าดาวเคราะห์น้อยดวงอื่นๆบนเส้นทางเดียวกัน และจะไปถึงได้ง่ายกว่า สักวันหนึ่ง พวกมันอาจถูกใช้เป็นบันไดในการสำรวจอวกาศ โลกเคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนบ้าง หนึ่งในดวงจันทร์ที่โด่งดังที่สุดคือ สองพันสิบหก เอช โอ สาม ซึ่งมีชื่อเล่นว่าเพื่อนคู่ใจของโลก มันมีความกว้างเพียงประมาณ เก้าสิบเอ็ด เมตร แต่มันโคจรมาตามเราทันเกือบศตวรรษแล้ว นักวิจัยกล่าวว่ามันอาจจะโคจรตามเราได้อีกหลายศตวรรษเลย แล้วสิ่งที่ค้นพบล่าสุดล่ะ นักวิจัยตั้งชื่อมันว่า สองพันยี่สิบห้า พี เอ็น เจ็ด อย่างที่เราได้กล่าวไปแล้วมันอยู่กับเรามา หกสิบ ปี และน่าจะอยู่ต่อไปอีกประมาณ หกสิบแปด ปี เป็นเวลานานที่มันไม่ถูกค้นพบ เนื่องจากมีขนาดเล็กมาก โดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางเพียงประมาณ สิบเก้า เมตร ซึ่งมีความยาวประมาณเลนโบลิ่ง นี่ยังเป็นคำตอบสำหรับคำถามที่ว่าคุณจะสามารถเห็นมันด้วยตัวเองได้หรือไม่ หากคุณรู้ว่าต้องมองที่ไหน เบื้องหลังของมันยังค่อนข้างเป็นปริศนา นักดาราศาสตร์ยังไม่สามารถระบุองค์ประกอบของมันได้ ณ ขณะนี้สิ่งที่เรารู้แน่ชัดคือวิถีโคจรของมัน ดาวเคราะห์กึ่งดวงจันทร์บางดวงเป็นเพียงดาวเคราะห์น้อยใกล้โลกที่โคจรเข้าสู่วงโคจรที่สมบูรณ์แบบ ในขณะที่ดวงอื่นๆดูเหมือนว่าจะเป็นชิ้นส่วนของดวงจันทร์เอง ตัวอย่างเช่น มีดาวเคราะห์กึ่งดวงจันทร์อีกดวงหนึ่ง ชื่อคาโมอาเลวาซึ่งสะท้อนแสงในลักษณะเดียวกับหินดวงจันทร์ที่เรานำกลับมาในระหว่างภารกิจอพอลโล ด้วยเหตุนี้นักวิจัยบางคนจึงคิดว่ามันอาจเป็นเศษซากจากการชนครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว นอกจากนี้ยังมี สองพันยี่สิบสี่ พี ที ห้า ซึ่งเป็นดวงจันทร์ขนาดเล็กชั่วคราว จากปลายปีที่แล้ว การทดสอบแสดงให้เห็นว่าพื้นผิวของมันดูเหมือนหินบะซอลต์ของดวงจันทร์ ซึ่งบ่งชี้ว่าน่าจะมาจากดวงจันทร์ แล้วดวงจันทร์เสมือนเหล่านี้ทำหน้าที่สร้างสมดุลจักรวาลได้อย่างไร นั่นเป็นเพราะว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตาของการโคจร จำไว้ว่า พี เอ็น เจ็ด เช่นเดียวกับดวงจันทร์เสมือนอื่นๆ ที่ไม่ได้โคจรรอบโลกของเราจริงๆ สำหรับเราดูเหมือนว่าหินก้อนนี้กำลังเขียนวงกลมวนรอบเส้นทางของโลก เหมือนภาพวาดในอวกาศ แต่มันไม่เคยล่าช้าหรือออกไปไกลเกินไป นักดาราศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่าการสั่นพ้องแบบหนึ่งต่อหนึ่ง พูดง่ายๆคือมันโคจรรอบดวงอาทิตย์ทุกครั้งเหมือนที่โลกโคจร คำถามสนุกๆอีกข้อหนึ่งคือ ถ้าดวงจันทร์ปลอมเหล่านี้อยู่ใกล้โลกมากขนาดนี้ ทำไมเราไม่ใช้แรงโน้มถ่วงของเราดึงมันเข้ามาล่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกมันมีขนาดเล็ก และดูเหมือนจะอยู่ใกล้มาก นั่นเป็นเพราะถึงแม้พวกมันจะอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าวัตถุใกล้โลก แต่ดวงจันทร์เสมือนก็ไม่ได้อยู่ใกล้ขนาดนั้นดวงจันทร์ของเราอยู่ห่างออกไปประมาณ สามแสนแปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตร แต่ดวงจันทร์คู่หูเหล่านี้กำลังโคจรรอบดวงอาทิตย์ห่างออกไปหลายล้านกิโลเมตร ซึ่งไกลเกินกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกมาก แรงดึงดูดนั้นอยู่ภายในบริเวณที่เรียกว่าทรงกลมฮิล ซึ่งเป็นจุดที่แรงโน้มถ่วงของโลกมีกำลังมากกว่าดวงอาทิตย์ ลองนึกภาพแรงโน้มถ่วงของโลกเป็นฟองอากาศที่มีรัศมีประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านกิโลเมตร อะไรก็ตามที่อยู่ข้างในสามารถติดขัดได้ เช่นดวงจันทร์จริงๆก้าวออกไปข้างนอก แล้วดวงอาทิตย์ก็เข้ามาแทนที่ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ พี ที ห้า ซึ่งเป็นดาวเทียมจริงของเราเป็นเวลา สอง เดือนในปี สองพัน ยี่สิบสี่ มันจมลงไปในทรงกลมฮิล แล้วแรงโน้มถ่วงของโลกก็เข้ามาแทนที่ เมื่อมันเกิดขึ้น วัตถุนี้จึงเป็นที่รู้จักในชื่อดวงจันทร์จิ๋ว แต่เนื่องจากมันมีขนาดเล็กและเคลื่อนที่เร็ว ในที่สุดมันก็หลุดออกจากฟองอากาศนั้น แล้วแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ก็ดึงมันออกไปอีกครั้ง ยานโคจรร่วมอีกประเภทหนึ่ง นอกเหนือจากดวงจันทร์เสมือนและดวงจันทร์จิ๋ว คือยานโคจรที่เรียกว่า ยานโคจรรูปเกือกม้า ยานโคจรเหล่านี้ไม่ได้โคจรไปไกลนัก แต่จากมุมมองของโลก พวกมันดูเหมือนจะแกว่งไปข้างหน้าเรา ช้าลง จากนั้นก็ลอยกลับมาข้างหลัง แล้ววนซ้ำไปซ้ำมา มันเหมือนกับตำรวจนอกเครื่องแบบที่คอยติดตามคุณในการจราจรติดขัด แต่เปลี่ยนเลนอยู่ตลอดเวลา และถอยหลังจนคุณไม่ทันสังเกตเห็นรูปแบบหากคุณติดตามการเคลื่อนที่ของพวกมันจากโลก เมื่อเวลาผ่านไป มันจะก่อตัวเป็นรูปเกือกม้าขนาดยักษ์ จึงเป็นที่มาของชื่อนี้ และนี่เป็นเพียงดาวเคราะห์โคจรร่วมหลักเท่านั้น จริงๆแล้วยังมีมากกว่านั้น ข้างหน้าเราไปอีกไกล และข้างหลังเราไกลๆในอวกาศ มีหินรูปร่างแปลกๆจำนวนหนึ่งที่เรียกว่าโทรจัน พวกมันไม่ได้โคจรมาใกล้โลกเหมือนดวงจันทร์เสมือน แต่พวกมันพบที่ซ่อนพิเศษสองแห่ง แห่งหนึ่งอยู่ข้างหน้าเรา หกสิบ องศา และอีกแห่งหนึ่งอยู่ข้างหลัง หกสิบ องศา ลองนึกภาพการขี่จักรยานของคุณแล้วก็มีเพื่อนอยู่ข้างหน้าคุณไกลๆ ส่วนอีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลังคุณ โดยทั้งสองรักษาความเร็วเท่ากัน นั่นคือสิ่งที่โทรจันทำ จุดเหล่านี้เรียกว่าจุดลากองช ซึ่งเป็นบริเวณที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ เป็นที่ที่แรงดึงดูดจากโลกและดวงอาทิตย์สมดุลกันอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อพวกมันพบว่าตัวเองอยู่ในบริเวณเหล่านั้นพวกมันอาจอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหลายล้านปีโดยไม่ล่องลอยไป ยกตัวอย่างเช่น ดาวพฤหัสบดีมีดาวเคราะห์โคจรรอบๆมากมาย ในขณะที่โลกมีเพียงไม่กี่ดวง แล้วก็มีดาวเคราะห์โคจรแบบลูกออส แต่แทนที่จะอยู่นิ่งๆในจุดลากองช พวกมันกลับโคจรรอบจุดลากองชเป็นวงคล้ายเมล็ดถั่ว และถ้ายังไม่สับสนและหนักหนาสาหัสพอแล้วก็ ก็ยังมีพวกโทรจันกระโดดอีกพวกนี้เป็นพวกที่ลังเลเลือกข้างไม่ได้ พวกมันจะลอยวนอยู่ด้านหน้าเป็นพันๆปี แล้วค่อยๆลอยวนไปด้านหลังเรา แล้วก็กลับมาอีกครั้ง หายาก แปลก และก็ค่อนข้างเจ๋งด้วย ดังนั้นถึงแม้ว่าโลกจะมีดวงจันทร์ดวงใหญ่เพียงดวงเดียวบนท้องฟ้า แต่จริงๆแล้วเรามีกลุ่มคนที่คอยติดตามในอวกาศแบบไม่รบกวนกันอยู่ บ้างก็วน บ้างก็เดินตามรอยมา และบ้างก็หลบซ่อนตัวอยู่ตามมุม ทีนี้มาสรุปมหาอำนาจของดวงจันทร์ของเรากันดีกว่า มันสามารถส่งผลกระทบต่อกระแสน้ำ ชะลอการหมุนของโลก และแม้กระทั่งช่วยรักษาเสถียรภาพของการเอียงของโลก หากไม่มีดวงจันทร์ วันของเราคงสั้นลง คืนของเราคงมืดลง และฤดูกาลคงวุ่นวายมากขึ้น ดวงจันทร์ยังทำหน้าที่เหมือนโล่ขนาดยักษ์ กวาดหรือเบี่ยงเบนหินอวกาศบางส่วนที่อาจพุ่งชนโลก และอย่าลืมอิทธิพลทางวัฒนธรรมของมัน ดวงจันทร์เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดตำนาน ปฏิทิน เพลงรัก และสร้างบรรยากาศการเดินเล่นอันเศร้าโศกนับล้านล้านครั้งในยามค่ำคืน ดวงจันทร์ปลอมไม่สามารถแข่งด้วยได้ อย่างไรก็ตาม พวกมันก็มีความสำคัญในแบบของตัวเอง ดวงจันทร์เสมือนแต่ละดวงที่เราพบ ช่วยให้เราเข้าใจว่าก้อนหินเล็กๆเหล่านี้อยู่รอดได้อย่างไร ท่ามกลางความโกลาหลของจักรวาล การเรียนรู้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมของเรายังช่วยให้เราเรียนรู้บางสิ่งเกี่ยวกับตัวเราเองด้วย พวกมันช่วยฝึกฝนทักษะการตรวจจับของเรา และช่วยให้เราพัฒนาแบบจำลองของเรา ดังนั้นแม้ว่าพวกมันจะไม่มีวันส่องแสงบนท้องฟ้ายามค่ำคืน แต่มันก็ยังคงมีบทบาทเล็กๆน้อยๆ ในการช่วยให้เราเข้าใจชุมชนจักรวาลอันแปลกประหลาดของเรา